นายกอิ๊งค์เป็นประธานในพิธีเปิดงานออนซอนกลองยาววาปีณอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามค่ะ โดยมีนางรำกว่า 500 คนนะคะ ร่วมฟ้อนรำอย่างสวยงามและพร้อมเพรียงค่ะ
ตัวนะครับบันทึกภาพ ร่วมกับท่านประธานในพิธีนะครับ
งานนี้รัฐมนตรีอิ่มและรัฐมนตรีน้ำนะคะ ได้โชว์ฝีมือการฟ้อนรำร่วมกับนางรำอย่างสวยงาม ท่ามกลางบรรยากาศม่วนซื่นและอบอุ่นค่ะ วันนี้เราก็ได้นำภาพบรรยากาศภายในงานมาให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ
กับที่นะครับ เดี๋ยวท่านนายกจะเดินทักทายพ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่นะครับ
ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ในช่วงนี้ขออนุญาตให้เป็นการบันทึกทองธารชินวัตรนะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็คณะรัฐมนตรีหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ทุกภาคส่วนนะครับ ที่ท่านเดินทางมาร่วมในพิธีเปิดงานออนซอนกลองยาวชาววาปีของดีพื้นบ้านสืบสานออนซอนกลองยาวชาววาปีของดีพื้นบ้านสืบสาน
วาปีปทุม142 ปีครั้งที่ 29 ค่ะ ซึ่งถือว่ายิ่งใหญ่อลังการมาก
ออนซอนกลองยาวชาววาปีนะครับกำลังจะไปทักทายพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามแล้วก็พี่น้องสารคามนะครับ เพราะว่าท่านได้รับชมคณะกลองยาวนะครับ ถือว่าเป็นซอฟ
ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ วันนี้นะคะต้องบอกว่านะคะสมใจจริงๆนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจท่านนายกอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
วันนี้แฟนคลับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะในวันนี้นอกจากนะคะขอบพระคุณนะคะท่านหัวหน้าส่วนทุกภาคส่วนแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณท่านนะคะครั้งนี้นะคะรวมถึงคณะรัฐมนตรีนะคะผู้ติดตามนะคะที่ท่านได้มาให้กำลังใจนะคะในการเปิดงานในครั้งนี้นะคะ